สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาทมาประจำการเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีในทุกเช้าแบบนี้ครับ กับช่วงของ Blues Today ฝากเพื่อนๆทุกท่าน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปติดตามหลังเกมที่เชลซีบุกชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งแบบหืดจับเนี่ยนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่ง ผมแนะนำ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ครับ ไปสัมผัสตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มที่ทำให้เราดูฟุตบอลสดชื่นตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีอย่าง ทางด้านของสิงห์เลมอนโซดา สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดเรดเลมอนโซดานะครับ ไปพูดถึงเกมเมื่อวานกันหน่อยครับ Premier League นะฮะ มีลงสนามกันหลายคู่นะครับก็สรุปสกอร์ก่อนเลยครับ อาร์เซนอลชนะสเปอร์ไป สามหนึ่ง บอร์นมัธกับเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ศูนย์ ครับ พาเลซแพ้เชลซี หนึ่งสอง ฟูแล่มแพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสี่ ครับ ลิเวอร์พูลเสมอไบรตัน สามสาม เซาท์แฮมป์ตันแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งสอง แล้วก็เวสต์แฮมชนะวูฟแฮมป์ตัน สองศูนย์ นะครับ ก็เกมของเชลซีในการไปเยือนพาเลซเมื่อวานนี้เนี่ย เชลซีเล่นหลังสี่นะครับ เซนเตอร์เป็นเตียโกซิลวาครับ ได้ลงเล่นกับเวสลีย์โฟฟาน่าซ้ายเป็นทางด้านของเบนชิลเวล ขวาเป็นรีสเจมส์ครับ กลางเนี่ยเขาว่าน่าจะเล่น สาม คนนะครับ ก็มีโควาซิช จอร์จินโญ่ แล้วก็เมสันเมาส์ ขณะที่แนวรุกมีโอบามายอง ฮาเวส แล้วก็สเตอร์ลิงนะครับ ก็หลังจากจบเกมเมื่อวานนี้เนี่ยแกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์ครับ จากการที่บุกไปชนะพาเลซว่าพวกเราดีใจกับผลการแข่งขันนะครับ การมาเยือนสนามแห่งนี้เนี่ยมันเป็นงานที่ยาก เราคิดว่านะฮะเราออกสตาร์ทกันได้อย่างค่อนข้างดีเลยครับแต่มาเสียประตูจากการเข้าทำในจังหวะแรกในกรอบเขตโทษของพวกเขานะฮะผมต้องยกเครดิตให้กับนักเตะครับ พวกเขา comeback ได้ดี ไม่มัวแต่มาหัวเสียผิดหวังครับ มันเป็นเรื่องที่ดีที่ยิงประตูตีเสมอและกลับเข้าสู่เกมได้ พวกเราเอาตัวรอดได้ในหลายจังหวะ เพราะพาเลซเป็นทีมที่ดีครับ และมีนักเตะที่มีความอันตรายอยู่หลายคน การโดนนำไปหนึ่งลูกแล้วกลับมาคว้าสามคะแนนได้ถือเป็นเรื่องสุดวิเศษนะครับ ดังนั้นให้เครดิตกับนักเตะทุกคน เพราะทุกคนมีสปิริตเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ขณะเดียวกันครับแกรมพอตเตอร์ก็ชื่นชมเกป้าครับที่วันนี้ลงเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งนะฮะ ก็บอกว่าผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีเลยนะครับในวันนี้เขาเซฟสำคัญได้หลายครั้ง และผมคิดว่าเขามีส่วนร่วมกับเกมได้ดีและตัดสินใจได้ดีหลายครั้ง เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องการให้ผู้เล่นพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้ได้และผมรู้สึกว่าเกป้าก็ทำได้ดีแล้วในเกมนี้นะครับ แล้วก็สถิติอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็เชลซีเนี่ยเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ สิบ นัดรวดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็พูดไว้ใน Before the Game ว่าพาเลซนี่ไม่ชนะเชลซีมาอย่างยาวนานมาก และถือเป็นการชนะ พาเลสครั้งแรกของแกรมพอตเตอร์ด้วยนะครับเพราะก่อนหน้านี้พอตเตอร์ทำไบรตันก็ไม่เคยชนะพาเลสได้เลยนะครับขณะที่แมตต์ลอครับก็บอกว่า เชลซีเนี่ยครองเกมได้ดีแล้วก็มีเกมบุกที่ดูอันตรายแต่พวกเขาตั้งรับได้ย่ำแย่มากๆนะครับก็ผมก็มองคล้ายกับที่ทางแมตต์ลอนี่แหละเพราะว่าการเล่นหลังสี่นี่เชลซีเซตเกมรับกันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เหมือนไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะครับขณะเดียวกันครับคอนอร์ กัลลาเกอร์โพสต์แสดงความดีใจหลังจากจบเกมว่านี่เป็นช่วงเวลาพิเศษของผมที่ยิงประตูแรกได้ให้กับเชลซีและเป็นสามแต้มสุดสำคัญนะครับนอกจากนี้เนี่ย บทสัมภาษณ์แน่นอนคงจะพูดถึงจังหวะที่มีโอกาสโดนใบแดงของเตียโกซิลวานะครับปาติกเวร่ากุนซือของ ฝั่งเจ้าถิ่นก่อนครับแก โมโหผู้ตัดสินว่าไม่ยอมแจกใบแดงให้กับเตียโกซิลวาเขาบอกว่ากรณีของซิลวาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมไม่อยากจะพูดถึงเลยครับมันยากที่จะเข้าใจและยากที่จะยอมรับ บางทีเนี่ยอาจจะดีกว่าที่จะหุบปากแล้วก็ไม่พูดถึงมันครับเพราะผมเชื่อว่าผู้ตัดสินทำพลาดและถ้าต้องพูดในสิ่งที่ผมคิดผมเจอปัญหาแน่ๆไม่พูดดีกว่าผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เพราะผมไม่เข้าใจว่าการตัดสินแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะเรามีทั้งผู้ตัดสินในสนามและมีทั้ง วี เอ อาร์ พวกเขาทั้งหมดเป็นคนตัดสินใจเราทำได้แค่ move on จากเรื่องนี้นะครับก็ถูกสำหรับเวร่านะครับเพราะถ้าแกพูดเยอะเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนก่อนหน้านี้โทมัสทูเคิลที่ออกมาแพร่มเยอะจนโดนแบนแล้วก็โดนปรับเงินนะครับส่วนทางฝั่งของกุนซือเราบ้างครับพอตเตอร์พูดถึงจังหวะเตโกซิลวาครับว่าผมคิดว่ามันก้ำกึ่งนะครับที่เขาไม่โดนใบแดงเพราะว่ามันอยู่ห่างจากประตูสถานการณ์มันเรียกว่าเฉียดฉิวจะเป็นอีกแบบไปเลยครับผมเข้าใจที่ปาติกเวร่าจะโมโหกับจังหวะในที่มันเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้นะครับก็แกก็พูดในลักษณะเป็นกลางนะฮะสำหรับทางแกรมพอตเตอร์นะครับขณะที่ซีแพริสครับเจ้าของทีมคริสตัลพาเลซนะฮะออกมาโวยวายจังหวะเตโกซิลวาครับเขาบอกว่าผมดีใจด้วยกับเชลซีโดยเฉพาะคอนอร์กาลาเกอร์ที่ยิงประตูยอดเยี่ยมได้ครับแต่ชัยชนะครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากความพยายามในการดึงอายิวให้ล้มลงจากนั้นก็มีการตั้งใจทำแฮนด์บอลนะครับกองหลังตัวใกล้ที่สุดของเชลซีเนี่ยวิ่งตามหลังอายิวอยู่ร่วมห้าหลาได้ในขณะที่มีพื้นที่เล่นไปข้างหน้าทางขวาอีกเนี่ยตั้งยี่สิบหลาเขาบอกขอพูดตรงๆเลยนะครับว่า เอ่อเราจะมี วี เอ อาร์ ไปเพื่ออะไรครับการใช้และการตัดสินของ วี เอ อาร์ เปลี่ยนไปในทุกสัปดาห์นะครับก็ตอนนี้นี่โดนกันแทบจะทุกทุกทีมฮะทีมนั้นโดนบ้างทีมนี้โดนบ้างนะฮะส่วนทางฝั่งของแมตต์ลอกันบ้างครับแมตต์ลอให้ทัศนะในจังหวะเตโกซิลวาว่าผมคิดว่าเขาควรโดนไล่ออกนะครับแต่สิ่งที่ วี อาร์ พิจารณาคือทิศทางทางการเล่นคำว่าจังหวะจะแจ้งเนี่ยคือ keyword สำคัญนะเวลาจะตัดสินว่าเป็นการฟาวล์แบบขัดขวางการทำประตูหรือไม่เพราะช็อตนี้อยู่ห่างจากประตูประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า หลาและมีผู้เล่นเชลซีอีกสองคนอยู่ในระยะ ห้าถึงสิบ หลาจากจุดนั้นนะครับก็สุดท้ายก็อย่างที่ผมบอกครับอยู่ที่ดุลยพินิจแต่สังเกตไม่มีใครพูดถึงเลยนะฮะว่าซิลวาเนี่ยโดนทางด้านจอร์แดนอายิวกระแทกลูกนี้จะเป็นฟาวล์หรือเปล่าไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับขณะที่โรเบโตเดแชบี้ครับกุนซือของทีม ไบรตันที่บุกไปเก็บแต้มที่แอนฟิลด์ได้ด้วยสกอร์ สามสาม เนี่ยแกบอกว่าผมเชื่อว่าวันนี้แกรมพอตเตอร์สมควรได้รับเครดิตเพราะว่าเขาทิ้งทีมที่ยอดเยี่ยมเอาไว้กับผมนะฮะซึ่งตัวผมพยายามจะรักษาทีมของเขาที่เขาสร้างเอาไว้แต่ก็จะพยายามเพิ่มไอเดียของตัวเองเข้าไปด้วยนะครับก็เป็นอีกทีมจอมแสบนะไบรตันเนี่ยสามเกมหลังสุดในการไปเยือนที่แอนฟิลด์พวกเขาไม่แพ้เลยนะครับขณะเดียวกันข่าวดีของเชลซีครับเดี๋ยวเชลซีจะเล่นกับมิลานเสร็จใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวจะเจอกับวูฟแฮมตันข่าวล่าสุดบอกว่ารูเบนเนเวสเนี่ยจะพลาดการลงสนามในเกมที่วูฟเจอกับเชลซีเนื่องจากติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบหลายใบนะครับอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอไม่มีรูเบนเนเวสและวูฟแฮมตันจะยวบหรือเปล่านะครับซึ่งมีโอกาสนะที่มันจะค่อนข้างจะยวบเลยเพราะช่วงหลังแกเป็นแกนหลักของของทีมมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับทาง รูเบนเนเวสแล้วก็น่าจะมีผลอย่างแน่นอนนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานเนี่ยเราเห็นดิเอโก้คอสตาครับ comeback กลับมาลงสนามใน Premier League ได้ซึ่งลงเล่นกับวูฟเป็นตัวสำรองนาทีที่ห้าสิบแปดนะฮะนั่นคือการกลับมาเล่นใน Premier League ครั้งแรกนับตั้งแต่เดือน พฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้เนี่ย ริชเจมส์ครับแกโพสต์ข้อความใน Twitter ครับแล้วก็เป็นภาพแกกับซาฮาแล้วก็เป็นรูปประมาณกุญแจล็อกเนี่ยแกบอกว่าโอ้โหแกล็อกตายซาฮาได้อยู่หมัดแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนทางฝั่งของซาฮาก็ออกมาตอบโต้ผ่านทาง Twitter หรือสื่อออนไลน์บอกว่าเหมือนริชเจมส์เพ้อไปหรือเปล่านะครับแล้วก็แกแต่แกคิดว่าคงไม่เป็นไรมั้งแต่สุดท้ายแล้วแกก็ลบข้อความออกแต่ว่ามีมือดีที่ไปแคป ข้อความได้ทันนะครับก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วกลายเป็นประเด็นกันเล็กน้อยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยมีแกรมพอตเตอร์พูดถึงปีแอร์เมริกโอบาเมยองที่ทำประตูได้ด้วยนะครับแกบอกว่าเขาทำงานอย่างหนักมาเพื่อยกระดับความฟิตให้ถึงใน Premier League และผมประทับใจกับตัวเขามากมันเป็นประตูที่สำคัญสำหรับเราจริงๆนะครับแล้วก็มีสถิติที่น่าสนใจครับพูดถึงลูกพี่หน่อยฮะเตียโกซิวาครับเมื่อวานนี้มีสถิติในการสัมผัสบอลมากที่สุดจ่ายบอลมากที่สุดครับจ่ายบอลยาวมากที่สุดแย่งบอลได้มากที่สุดครับจ่ายบอลเข้าในแดนคู่แข่งมากที่สุดแล้วก็เคลียร์บอลมากที่สุดนะฮะนี่คือความสุดยอดของเตียโกซิวาในวัยสามสิบแปดปีนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ กัลลาเกอร์ยังพูดถึงประตูชัยในเกมกับพาเลสครับเขาบอกมันสำคัญมากๆครับเพราะว่าเราได้ความมั่นใจกลับมาบ้างนะครับผมว่าผมอยากจะก้าวต่อไปจากตรงนี้นะครับ ก็นี่คือความเห็นของคอนอร์กาลาเกอร์นะครับอ่ะน่าจะเป็นข่าวที่ครบถ้วนนะครับสำหรับทาง ข่าวเชลซีจากเมื่อวานนี้มีเพิ่มเติมนิดนึงครับแกรมพอตเตอร์พูดถึงเบนชิเวลครับ เมื่อวานนี้ลงเล่นเก้าสิบนาทีเลยนะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ ที่ที่ง่ายเลยครับในการลงเล่นเพราะปีกของพาเลสเนี่ยที่เราต้องเจอเนี่ยค่อนข้างรับมือได้ลำบากมันเป็นเกมที่เขาลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีใน Premier League หลังจากจับเรียกว่าเก็บมาจากการบาดเจ็บนานนะฮะเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและผมสนุกกับการทำงานร่วมกับเขานะครับแกรมพอตเตอร์พูดถึงเบนชิลเวลนะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนครับสำหรับในส่วนของข่าวอื่นๆถ้ามีอะไรเพิ่มเติมขออนุญาตอัปเดตทาง Facebook ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ